ใครบอกจัดก่อนได้เปรียบเพราะไทยไม่ต้องทำอะไรใครๆก็สนใจ หลังเที่ยวบินจากทั่วทุกมุมโลกแห่ทะลักเข้าไทย เพื่อมางานสงกรานต์ไทยโดยเฉพาะแต่กลับกันเขมรสุดเงียบเหงาไร้วี่แววเที่ยวบินเข้าประเทศ แม้ชิงจัดสงกรานต์ก่อนไทยก็ไม่ได้ผล อย่างที่รู้กันนะครับว่าในไม่กี่วันที่ผ่านมา ทางเขมรนั้นได้ทำการชิงจัดงานสงกรานต์ก่อนไทยตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมากันเลย และเริ่มใช้ชื่อสงกรานต์แทนชื่อดั้งเดิม พร้อมเตรียมยื่นขึ้นทะเบียนกับยูเนสโก โดยเขมรได้เปลี่ยนชื่อเทศกาลปีใหม่จากโจลชนัมทเมยมาเป็นสงกรานต์ตามแบบไทย และเริ่มโปรโมทชื่อนี้ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยใช้คำนี้มาก่อน ในการเรียกเทศกาลน้ำ ซึ่งการเปลี่ยนชื่อครั้งนี้เกิดขึ้น หลังจากสงกรานต์ของไทย ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ ในปี 2566 และสร้างชื่อเสียงในระดับโลก ทำให้เขมรหันมาใช้ชื่อมหาสงกรานต์หรือสงกรานต์แทนชื่อเดิมที่อ้างว่าเทศกาลนี้มีต้นกำเนิดมาจากเขมรและสะท้อนถึงการพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนหรือหลอมรวมทางวัฒนธรรมที่กำลังเกิดขึ้น นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีเขมรนายฮุนมาเนตก็ยังมีแผนจะยื่นให้ยูเนสโกขึ้นทะเบียนสงกรานต์เขมรให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอีกด้วย ทั้งที่ชื่อนี้เพิ่งถูกนำมาใช้เมื่อไม่นาน และเป็นคำที่คนทั่วโลกรู้จักว่าเป็นเทศกาลของประเทศไทยมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าทางเขมรเองจะได้ชิงจัดงานสงกรานต์ก่อนไทยแล้วก็ตาม แต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเล่นกันเองไร้วี่แววนักท่องเที่ยวต่างชาติ แม้จะมีการโฆษณาให้นักท่องเที่ยวเดินทางมา แต่ก็ไม่ได้ผลสักอย่าง แต่กลับกันนะครับ พอหันมาดูที่ประเทศไทยเราเท่านั้นแหละ เรียกได้ว่าต่างกันราวฟ้ากับหมาวัดกันเลยทีเดียว เพราะอิงตามการรายงานล่าสุดนะครับ จากทางด้านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้แสดงภาพเที่ยวบิน ในวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมานะครับ มีจำนวนเที่ยวบินมหาศาลเดินทางเข้าไทยภายในวันเดียวจนเกือบเต็มจำนวน แต่กลับกันไม่มีเที่ยวบินเข้าเขมรแม้ลำเดียว เพราะที่เห็นเขาแค่บินผ่านเท่านั้นเอง ซึ่งทางด้านบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย ก็คาดการณ์ว่าจะมีเที่ยวบินเข้าไทยทะลุ 1.8 หมื่นเที่ยวเพิ่มขึ้นถึง 14% เงินสะพัด 4-5 พันล้านบาท ด้านนางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีการเดินทางท่องเที่ยวและเดินทางกลับภูมิลำเนากันเป็นจำนวนมาก กระทรวงคมนาคมได้มอบนโยบายให้หน่วยงานในสังกัด เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการเดินทาง และอำนวยความสะดวกให้ประชาชน โดยได้รับรายงานคาดการณ์ปริมาณเที่ยวบินจากบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดว่าระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2568 รวม 7 วัน จะมีเที่ยวบินรวม 18,530 เที่ยวบินเฉลี่ย 2,647 เที่ยวบินต่อวัน ซึ่งเพิ่มขึ้น 14% เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2567 โดยนายสุรชัย หนูพงศ์รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ รักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บวท. กล่าวว่าบวท.ได้ประเมินสถานการณ์แนวโน้มสภาพการจราจรทางอากาศ และสภาพแวดล้อมล่วงหน้า เพื่อวางแผนการบริหารจัดการจราจรทางอากาศให้ปลอดภัย ลดความแออัด ลดความล่าช้า และวางแผนการใช้มาตรการบริหารความคล่องตัวการจราจรทางอากาศ เพื่อบริหารจัดการจราจรทางอากาศให้เหมาะสม ร่วมกับหน่วยงานด้านการบินทั้งภายในและระหว่างประเทศ พร้อมทั้งเตรียมความพร้อมด้านระบบและอุปกรณ์ให้มีความต่อเนื่องในการให้บริการ วางแผนการจัดอัตรากำลังให้เพียงพอ และปรับการมอบหมายการปฏิบัติหน้าที่ให้เหมาะสม และเมื่อถามถึงเป้าหมายเม็ดเงินสะพัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ก็กล่าวว่า หากเปรียบเทียบกับปี 2567 ที่รัฐบาลมีระยะเวลาในการเตรียมงานไม่นานนัก แต่คาดการณ์ว่าในปีนี้จะมีเม็ดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 4-5 พันล้านบาท ส่วนกลุ่มประเทศนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเดินทางเข้ามานั้น จะเป็นกลุ่มประเทศที่ไม่เคยเดินทางมาประเทศไทยมาก่อน เช่น ประเทศอินเดีย เนื่องจากไทยและอินเดียมีวัฒนธรรมและประเพณีที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งปัจจุบันในประเทศอินเดียก็เริ่มมีการเล่นสาดน้ำกันแล้ว จึงอาจทำให้ชาวอินเดียต้องการมาชมต้นฉบับของการสาดน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของไทยนั่นเอง ซึ่งนี่ก็คือการรายงานล่าสุดของความคึกคักของงานสงกรานต์นะครับ ที่เที่ยวบินกำลังแห่ทะลักเข้าไทยอย่างสนั่นหวั่นไหว แต่กลับกันประเทศที่เพิ่งเริ่ม แต่อ้างว่าเป็นต้นฉบับอย่างเขมรก็ได้แต่เล่นกันเองไปก่อน เพราะไร้วี่แววนักท่องเที่ยวมาเยือน แม้ชิงจัดงานก่อนไทย โดยเดี๋ยวงานนี้เองเราก็ลองมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับ ที่พวกเขาเลือกมาสงกรานต์ไทยแทนสงกรานต์ปลอมๆของเขมร อย่างเม้นนี้บอกว่า ยังไง ฉันก็เลือกประเทศไทยอยู่ดี เพราะด้วยความที่เป็นชาวต่างชาติที่นั่น ฉันรู้สึกว่าตัวเองและลูกๆของฉันพิเศษมากๆ ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหน ในหมู่บ้านจะมีคนสาดน้ำและต้อนรับเราเสมอ สวัสดีปีใหม่ไทยนะ ฉันยังจำคำนี้ได้ แม้หลังจากพวกเขาปะแป้งเรา คอมเมนต์ต่อมา คนไทยรู้จักวิธีคลายร้อนเพราะช่วงนี้ ที่ไทยจะอากาศร้อนมาก แต่ฉันสามารถเดินได้ทั้งวันกับเสื้อผ้าที่เปียกโชก มันเป็นช่วงเวลาที่สุดยอดจริงๆ ทุกคนใส่ชุดสงกรานต์ ใส่เสื้อผ้าลายดอก เห็นหลายที่เอาถังมาวางไว้แล้ว มีเสื้อฮาวายหลากสีเต็มถนน มันทำให้ฉันรู้สึกเลยว่าฉันมาถูกที่ถูกเวลาจริงๆ ฉันไม่ได้หลงทางมา แต่ฉันตั้งใจมา มุมมองถัดมา นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะได้สัมผัสกับสงกรานต์แบบจริงจัง ฉันเตรียมทุกอย่างมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อลายดอก เคสกันน้ำสำหรับโทรศัพท์มือถือ และกระเป๋ากันน้ำ แน่นอนว่าหัวใจของฉันพร้อมเปียกตั้งแต่ลงจากเครื่องบิน เพื่อนคนไทยเตือนฉันว่าอย่าหวังว่าจะรอดไปแบบแห้งๆ เพราะออกจากถนนกลางเมืองเมื่อไหร่ เปียกแน่นอน เม้นถัดมานะครับบอกว่า เพื่อนร่วมเที่ยวในโรงแรม หลายคนวางแผนจะไปร่วมศึกที่ถนนข้าวสาร ปีที่แล้วฉันไปที่ถนนข้าวสาร มันสนุกมาก ต่อด้วยสีลมสนุกไม่แพ้กัน แต่ปีนี้ฉันกลับมาแล้ว บางคนก็เตรียมชุดยูนิคอร์น บางคนใส่ชุดคอสเพลย์ไปเล่นน้ำ มันบ้าและสนุกมากๆ และมันคือประเทศไทยที่ฉันรัก คอมเมนต์ต่อมานะครับ สงกรานต์ไม่ได้มีแค่การสาดน้ำนะ ฉันวางแผนจะไปวัดกับเพื่อนเพื่อสรงน้ำพระเรียนรู้ความหมายที่แท้จริงของเทศกาลนี้ อยากไปรับพรก่อนที่จะโดนสาดน้ำเปียกทั้งตัว ความคิดเห็นถัดมา ผมเคยไปสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารเมื่อปีที่แล้ว โอ้โหชีวิตเปลี่ยนเลย ใครที่ไม่เคยโดนสาดน้ำจากคนแปลกหน้าพร้อมรอยยิ้ม ต้องลองสักครั้งในชีวิต มุมมองต่อมา ไทยไม่ใช่แค่ประเทศท่องเที่ยว แต่เขาทำให้วัฒนธรรมกลายเป็นความสนุก ฉันเพิ่งรู้ว่าสงกรานต์มีในกัมพูชาด้วย แต่ชื่อไม่เหมือนกันนี่นา คอมเมนต์ถัดไป ผมเคยไปเที่ยวเขมรช่วงเมษายน แต่ไม่เคยได้ยินว่าเขาเรียกว่าสงกรานต์เลยแปลกใจมากตอนเห็นป้ายสงกรานต์ในปีนี้ที่คล้ายไทยเลย เม้นต่อมานะครับ สิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจมากที่สุด ตั้งแต่มาถึงไทยคือความใจดีของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่สนามบิน คนขับรถแท็กซี่ หรือพ่อค้าแม่ค้าที่ขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง ทุกคนยิ้มให้ฉัน พูดจาดีและต้อนรับเราเหมือนกับว่าเราจะเป็นเพื่อนเก่าของเขา ไม่มีที่ไหนในโลกนี้เป็นแบบนี้อีกแล้ว ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของชาวต่างชาตินะครับ ต่อกับสงกรานต์ไทย ที่กำลังจะเริ่มขึ้นนี้จนทำเอาสนามบินแทบล้นเที่ยวบินทะลักเข้าไทย สวนทางจากเขมรที่ชิงจัดสงกรานต์ก่อน แต่ไร้เงานักท่องเที่ยวและได้แค่เล่นกันเองอย่างเหงาๆ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama